สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะจ๊ะ เดือนนี้ปีใหม่ไทยดวงจะเป็นยังไงให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น หนึ่ง คำถาม สามสิบเก้า บาท โทรคุย ยี่สิบ นาที สองเก้าเก้า จังหวะแห่งการเปลี่ยนแปลง จังหวะแห่งการเดินทาง และจังหวะแห่งการเริ่มต้น แต่ไม่ว่าจะทำอะไร ขอให้เริ่มต้นด้วยความระมัดระวัง ไม่รู้ถามก่อน ไม่รู้เรียนก่อน เข้าใจไหม การจะออกไปสู่โลกภายนอกก่อนที่เราจะปีกกล้าขาแข็งเนี่ย อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยากทำอะไรใหม่ๆทำได้ อาจารย์สนับสนุนเต็มที่ อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีความฝัน มีความฝันแล้วทำมันให้สำเร็จแต่ บางครั้งมันเหมือนนักเรียนน่ะ นักเรียนต้องเรียนก่อน เรียนให้จบแล้วก็ค่อยไปเรียนรู้โลกภายนอก เพราะว่าโลกภายนอกไม่ได้สวยงาม บางคนดี บางคนปากหวานก้นเปรี้ยว ดังนั้นต้องระมัดระวัง ใครอยากจะเปลี่ยนงาน อยากเปลี่ยนสายงาน อยากจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมทำได้เต็มที่ ถ้าคุณมีคนที่คอยแนะนำสนับสนุนส่งเสริมที่ดี อะไรใหม่ๆ การเดินทางครั้งใหม่ ความสนใจอะไรใหม่ๆ ลองดูทำได้ ช่วงนี้ทำงานทำให้รอบคอบนะ บางคนที่คิดว่าดีอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด บางคนปากหวานก้นเปรี้ยว บางคนจ้องจะแทงข้างหลังให้รอบคอบนะ ไปเที่ยวมั่งช่วงเนี้ย เดินทางท่องเที่ยวหาความสุข ไปล่องเรือสำราญนะ ไปเที่ยวทะเล ไปหาอะไรที่มันเป็นสุนทรียะ บางคนไปนั่งร้านอาหาร ฟังเพลงชิลๆ แค่เนี้ยให้ชีวิตมันผ่อนคลายบ้าง เพราะบางทีเราก็รู้สึกว่ามันเครียดเกินไป แล้วช่วงเนี้ยทำอะไรอย่าเปิดเผยมากนะ เราอยู่ในที่สว่าง ศัตรูเขาอยู่ในที่ลับ ระวังให้ดี ตรงเกินไปก็ไม่ดี ความรักขายฝัน ความรักค่อนข้างขายฝัน คนมีคู่ อย่า อย่านอกใจ ทำอะไรให้ซื่อสัตย์ อยู่เป็นเพื่อนคู่คิด ถ้าคุณมองว่าคนคนนั้นเข้ามาเพื่อขายฝัน หรือคนที่คิดอยู่เป็นคนที่ค่อนข้างละเมอเพ้อพก พูดแล้วทำไม่ได้ อันเนี้ยมันก็ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องฝืนหรือทนนะ อาจารย์มองว่าความรักที่ดีต้องจับต้องได้ ไม่ใช่มีแต่น้ำลายแล้วให้เราฝันลมๆแล้งๆไป จบได้ก็จบ อันนี้พูดตรงๆนะ ส่วนคนที่ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ฝึกฝนพัฒนาตนเอง เรียนรู้ทำอะไรใหม่ๆ ทำในสิ่งที่ใช่ ทำในสิ่งที่ชอบ ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการก่อนก็ได้ เพราะว่ากรณีที่โสดเนี่ยระวังเจอคนมีคู่หรือเจอคนที่มีเจ้าของนะ การเงิน ธุรกิจธุรกรรม เอกสารสัญญาจะเซ็นสัญญาจะทำอะไรให้รอบคอบ ระมัดระวังถูกหลอกถูกโกง ไม่รู้ถามผู้ใหญ่ ถามกฎหมาย ถามทนายความ ถามคนที่เขามีความรู้เฉพาะด้าน ใครจะซื้อรถช่วงนี้ซื้อได้ มีโอกาสใช้เงินไปกับเรื่องของการเดินทาง บางคนออกรถใหม่ หรือช่วงนี้อยากจะซื้อคอร์สเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมในสิ่งที่ตัวเองสนใจก็ได้อยู่ โชคลาภมาจากเลขทะเบียนรถ ช่วงนี้ฝัน ช่วงนี้ดูฝันแปลกๆและดูแบบเพ้อๆนิดนึงแต่ถ้ามันเป็นฝันดีอาจารย์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เสียหายนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ความสุขในฝันแต่อาจารย์ก็มองว่ามันเป็นความสุขช่วงนี้ฝันแปลกๆด้วยฝันกลางวันด้วยดูแลสุขภาพหน่อยก็แล้วกันนะ ฝันเยอะก็ไม่ดี ฝันเยอะบางทีก็เหมือนนอนไม่หลับนะพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของแสงสว่างปัญหาสายตาด้วยแล้วก็ของมีคมต้องระมัดระวังให้มากในช่วงสัปดาห์นี้เลขเด่นเลขมงคลคือเลขสามเลขหนึ่งแล้วก็เลขสี่สีมงคลรับทรัพย์รับโชคคือสีแดงนะราศีมังกรช่วงนี้ไหว้แม่ย่านางหน่อยก็แล้วกันใครที่ต้องใช้รถใครที่เดินทางอยู่เป็นประจำนะทำบุญด้วยแสงสว่างเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงชอบกดแชร์ชอบกดติดตามอาจารย์ง่ายๆสบายๆดีก็ว่าดีไม่ดีก็ต้องพูดตามนั้นเป็นกำลังใจให้กันค่ะสวัสดีค่ะ